ดูความคืบหน้าคนขับรถบรรทุกหกล้อที่เมายาและก็ไปชนดะ
ครับ
สี่สิบเอ็ด คันรวดในย่านเอกมัยนะคะล่าสุดค่ะทางด้านบริษัทรถบรรทุกยินดีจะชดใช้ค่าเสียหายนะคะเพราะว่าบริษัทประกันที่ทำเอาไว้ชดใช้ค่าเสียหายเพียงแค่ หกแสน บาทเท่านั้นขณะเดียวกันตำรวจนี่แจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรวมถึงเจ็ดข้อหาหนึ่งในนั้นมีเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหามียาเสพติดไว้จำหน่ายด้วยค่ะเมื่อเช้านี้เองคุณผู้ชมคะตำรวจสน.ทองหล่อนะคะก็ควบคุมตัวนายเอกพจน์ผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้แจ้งข้อหารวมกันเจ็ดข้อหานะคะทั้งเรื่องของการมียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งผิดกฎหมายขับรถขณะเสพยาเสพติดผิดกฎหมายไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือฝ่าสัญญาณไฟจราจรฝ่าสัญญาณมือเจ้าหน้าที่รวมไปถึงหลบหนีเจ้าพนักงานโดยไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือด้วยซึ่งระหว่างทางที่ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาค่ะมีรายงานข่าวรายงานระบุเลยนะคะว่าผู้ต้องหานี่มีสีหน้าเรียบเฉยและยังคงสวมใส่ชุดเดียวกันกับวันที่จับกุมก่อนที่ตำรวจนั้นจะนำตัวขึ้นรถไปฝากขังนะคะแล้วก็มีการคัดค้านการประกันตัวค่ะเพราะว่าจากการไปตรวจสอบประวัติย้อนหลังคุณผู้ชมคะนายเอกพจน์คนนี้เป็นผู้ต้องหาที่มีคดีติดตัวจำนวนมากค่ะอัตราโทษเองค่อนข้างเยอะหากให้ประกันตัวไปตำรวจเกรงว่าจะมีการหลบหนีนะ
ครับแล้วก็วันนี้นะฮะมีตัวแทนของบริษัทสินมั่นคงประกันภัยครับซึ่งเป็นบริษัทประกันของรถหกล้อนะฮะเข้ามาเจรจากับบรรดาผู้เสียหายครับเบื้องต้นนะฮะมีตัวกลางเป็นตำรวจเนี่ยมาช่วยเจรจาให้เรื่องของการชดเชยค่าเสียหายโดยจะคุยกับคู่กรณีที่มีประกันชั้นสามกับคนที่ไม่มีประกันก่อนนะครับซึ่งยอดล่าสุดนะครับมีรถเสียหายรวมสี่สิบสองคันนะครับเป็นรถยนต์สามสิบสี่คันแล้วก็รถจักรยานยนต์แปดคันครับ แล้วทางฝั่งของคุณสุพีบุตรพรหมซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายขนส่งบริษัทชัยพิวัฒน์จำกัดซึ่งเป็นบริษัทต้นสังกัดนะฮะก็พูดถึง การก่อเหตุของนายเอกพจน์ซึ่งเป็นคนขับรถนะฮะบอกว่าเคยก่อเหตุรูปแบบนี้มาแล้วหลายครั้งซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยก็จะบอกกับลูกน้องเสมอฮะว่าหากว่าทำผิดกฎจราจรเนี่ยให้นำใบสั่งให้ตนเพราะว่าปกติลูกน้องมักจะวิ่งออกเลนขวาเป็นเรื่องปกติแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงมีการหลบหนีตำรวจนะครับแล้วก็ทางคุณสุพีนะฮะซึ่งเป็นหัวหน้าเนี่ยเขาบอกว่า นายเอกพจน์เนี่ยเข้ามาทำงานกับบริษัทสี่เดือนแล้วก็ไม่เคยมีอาการผิดปกติปกติจะเป็นคนเก็บตัวเงียบฮะไม่สุงสิงกับใครนะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องคดีก็เดี๋ยวคงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจส่วนค่าเสียหายที่มันเกินจาก หกแสน บาทซึ่งทางบริษัทประกันภัยรับผิดชอบทางบริษัทต้นสังกัดครับทางชัยพิวัฒน์จำกัดก็บอกว่าจะยินดีรับ เงินรับผิดชอบนะฮะตัวเงินที่ทั้งหมดนะครับคงไม่จำเป็นต้องถึงขั้นต้องฟ้องร้องกันเพราะว่าทางบริษัทเองก็ยินดีจะรับผิดชอบนะครับ
ค่ะเดี๋ยวติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะคะเพราะว่ามีรถยนต์ที่เสียหายทั้งรถจักรยานยนต์รวมกันนี่ สี่สิบเอ็ดคันรวดนะคะมูลค่าความเสียหายที่ตรวจสอบมาเบื้องต้นนี่ประมาณ
ครับ
สองล้านห้าแสน บาทขณะที่บริษัทประกันสินมั่นคงที่ทำประกันเอาไว้จะชดเชยค่าสินไหมนี่ประมาณ หกแสน บาทด้วยกันนะคะเดี๋ยวตามติดคดีนี้กันค่ะ